วันนี้ เช้าสายๆนะครับ ก็มาขุดกล้วย วันนี้ก็จะพามาดูนะครับ นี่ครับปลูกบนคูสระนะครับ คูสระน้ำเนี่ย ให้รถแบคโฮมาขุดในราคา แปดพัน บาทนะครับ ความลึกของสระน้ำอยู่ประมาณ สาม เมตรนะครับ ความกว้าง ประมาณ ยี่สิบ เมตร ความยาวประมาณ สี่สิบ เมตรนะครับ ให้รถเกลี่ยเป็นคูลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อ ผมจะได้ปลูกกล้วยนะครับ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าพันเตี้ยนะครับ แถวตรงนี้นะครับ แถวแรกตรงนั้นปลูกเมื่อวันที่ สิบสอง นะครับ วันนี้วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ระยะเวลาผ่านมาแล้วนะครับ หนึ่งวันจะมาดูนะครับว่า ผมได้ตัด ตัดต้นนะครับ ตัดกาบกล้วยทิ้งในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ ผมชอบปลูกแบบตัดทิ้งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับนี่ ประมาณครึ่งข้อนิ้วแล้วนะครับ ปลูกเมื่อวันที่ สิบสอง ครับ วันนี้วันที่ สิบสาม ครับ ดูครับเขาแทงยอดอ่อนออกมาแล้วนะครับ ไอ้ที่ผมตัดในลักษณะแบบนี้ผมก็ได้อธิบายไว้เบื้องต้นแล้วนะครับ ก็จะอธิบายซ้ำอีกก็คือว่า กล้วยเนี่ยเราขุดหน่อมาแล้วรากมันขาดนะครับ รากขาด พอรากขาดเนี่ยมันก็ไม่มีรากที่จะดูดสารอาหารมาหล่อเลี้ยงลำต้นนะครับ กว่ารากเขาจะยาวหล่อเลี้ยงลำต้นเขาได้เนี่ย มันทำให้กล้วยมันหยุดชะงักนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะตัดลักษณะแบบนี้ ตัดทิ้ง พอตัดทิ้งปั๊บ รากเขาก็จะ เริ่มเดินหากินในดินนะครับ เริ่มหากินเพื่อหล่อเลี้ยงลำต้น พอรากเขาเริ่มเยอะนะครับ ยอดก็จะค่อยๆแทงออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็จะมีใบออกมา หนึ่งสัปดาห์หนึ่งใบนะครับ หนึ่งสัปดาห์หนึ่งใบ ก็จะ แทงใบไปเรื่อยๆ มันก็จะมีการเจริญเติบโตแบบต่อเนื่องนะครับ นี่นะครับก็คือเหตุผลนะครับ แต่ถ้าเราไม่ตัดทิ้ง มันก็จะทำให้มันช้าหน่อย เพราะว่ากว่ารากมันจะมีนะครับ ต้นมันจะหยุดชะงักการเจริญเติบโต พอหยุดชะงัก สังเกตดูครับกล้วยถ้าขาดน้ำขาดปุ๋ย ถ้ามันได้หยุดชะงักเนี่ยกว่ามันจะฟื้นตัวได้ กว่าเราจะให้ปุ๋ยให้น้ำมันจะฟื้นตัวได้ใช้เวลานานครับ ผมได้สังเกตดูแล้ว แต่ถ้ามันได้ฟื้นตัวแล้วเราก็ให้น้ำให้ปุ๋ยเร่งไปเรื่อยๆ มันก็จะฟื้นตัว ไปเรื่อยๆอย่างรวดเร็วนะครับ นี่ครับปลูกเป็นแถวนะครับ อันนี้ผมผมเล็งโดยสายตามันก็จะเบี้ยวนะครับเนี่ย เล็งโดยสายตามันก็จะเบี้ยวหน่อย แต่ตัวนี้ผมก็จะใช้เชือกนะครับขึงขึงก่อน ใช้เชือกถุงขึงแล้วก็ผมก็จะขุดหลุมนะครับ มันก็จะตรงเป๊ะเลยนะครับนี่เชือก เชือกผมขึงไว้นะครับ อันนี้ก็จะได้อีกหนึ่งแถวนะครับ หนึ่งแถวยาวจากนี้ไปนู่นนะครับ ประมาณ สิบสี่ ต้นนะครับ จากแถวแต่ละแถว สิบสี่ ต้นนะครับนี่ ความห่างตรงนี้ผมเอาไว้ประมาณสัก สอง เมตรนะครับ ความห่างจากต้นนี้มานี่ สอง เมตร เพื่อให้ซาเล้งนะครับ ผมก็จะขี่ซาเล้ง พ่วงข้าง ก็คือรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะครับ ก็คือมันสามารถ ขนปุ๋ยขนอะไรไปทางนู้นได้นะครับ ก็จะวิ่งไปทางนู้น ก็จะปลูกตรงนู้นอีกนะครับคูตรงนู้น ซาเล้งวิ่งผ่านได้สะดวกนะครับช่องช่องตรงนี้ก็จะประมาณ หนึ่งเมตรครึ่งนะครับ ตรงเนี้ย ช่องนี้หนึ่งเมตรครึ่งนะครับซาเล้งวิ่งไม่ได้แต่มอไซค์วิ่งได้ปกติ นะครับนี่เดี๋ยวผมว่าจะเอาอาจจะเอาข้าวโพดนะครับมาปลูกสักสองแถวนะครับข้าวโพดข้าวโพดนะครับ จะปลูกไว้ทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ก็ถือว่าทำเองด้วยแล้วก็ ถ่ายทอด ประสบการณ์นะครับ ว่ามันเจอปัญหาอะไรอุปสรรคอะไรก็มาเล่าสู่กันฟัง ซึ่งผมเองก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไร ก็เป็นลูก ชาวไร่ชาวนาทั่วไปนะครับ เพียงแค่ว่าก็ทดลองปฏิบัติดูว่ามันติดขัดอะไรยังไงก็เอามาเล่าสู่กันฟังเท่านั้นเองนะครับ เป็นการเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ